ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิงดังใหญ่แล้วนะครับ ล่าสุดผู้ติดตามบน Facebook ส่วนตัวทะยานสู่ 100,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับถือได้ว่าฮอตสุดๆสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะไม่ว่าจะช่องทางไหนตอนนี้ก็คือทะยานสู่ 100,000 ผู้ติดตามทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok เองนะ ตอนนี้ก็คือทะยานสู่ 100,000 กว่าแล้ว แล้วก็ตอนนี้ช่องเกาะติดอุ๋งอิงลำเพลิน Official เนี่ยตอนนี้นะครับ 110,000 ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทุกช่องทางของคุณครูหมอนอิงเนี่ยทะยานสู่แสนแล้วนะครับ และเรียกได้ว่าไม่ว่าใครนะจะทำคลิปเกี่ยวกับคุณครูหมอนอิง หรือเข้าไปสัมภาษณ์เธอนะครับ ตอนนี้ยอดวิวคือถล่มทลายมากๆ 100,000 วิว 100,000 วิวกันแบบว่าทุกช่องกันเลยทีเดียว ล่าสุดนะทุกคนมีช่องหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสนำเสนอบ้านของคุณครูหมอนอิงเนี่ยเดี๋ยวอิมข่าวกระแสจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันเนาะเรียกได้ว่าคนให้ความสนใจหนักมาก ตอนนี้ก็คือคนดูเยอะมากๆนะครับ 200,000 300,000 วิวกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทำไมเนี่ยคนถึงสนใจคุณครูหมอนอิงกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้หนึ่งเลยนะครับคุณครูหมอนอิงเนี่ยเป็นผู้ที่ติดตามน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง และใกล้ชิดที่สุด เธอเนี่ยมีความจริงใจมากๆเลยนะครับในการดูแลน้องและล่าสุดคุณครูหมอนอิงเนี่ยไม่สบายแล้วก็ได้แยกตัวออกให้ห่างของน้องอุ๋งอิงไปนะทุกคนเนื่องด้วยกลัวว่าน้องเนี่ยจะติดไข้นั่นเองนะทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ล่าสุด คุณครูหมอนอิงเนี่ยได้มีการอัปเดตนะครับทุกคนเกี่ยวกับการส่งของให้คุณแม่หลายคนเนี่ยก็เข้าไปเป็นห่วงกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวคอมเมนต์เนี่ยแตกมากๆนะกับขนส่ง บริษัทหนึ่งแล้วกันเนาะที่ได้มีปัญหากันนะครับทุกคนก็ตอนนี้ครูหมอนอิงก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับให้ FC แฟนคลับได้ฟังแล้วก็เหมือนกับว่า พูดประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับบริษัทขนส่งนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะและล่าสุดครูหมอนอิงเนี่ยเป็นห่วงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหนักมากนะครับจนแบบว่าตัวเองเนี่ยไม่สบายนะครับจนได้โพสต์ออกมาได้โพสต์ว่าไปทำอะไรที่ไหนตอนนี้เป็นไข้หนีจากอุ๋งอิงกลัวน้องไม่สบายพ่ออาชิตะเป็นพยานตอนนี้ศูนย์ให้JNT อ๋อตอนนี้ก็คือแบบศูนย์ให้ JNT นะคือบริษัทขนส่งนั่นเองครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือแยกตัวออกห่างอุ๋งอิงนะครับเนื่องจากว่าครูหมอนอิงเนี่ยไม่สบายนั่นเองครับทุกคนตอนนี้เรามาโฟกัสตรงที่ โอ้ ยอดผู้ติดตามของครูหมอนอิงเนี่ยเร็วมากๆนะครับทุกคนซึ่งอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้อ่านไปในช่วงที่แล้วเนี่ยประมาณ 70,000 กว่าคนผู้ติดตามแต่ตอนนี้ 90,000 แล้วครับทุกคนเร็วมากๆนะซึ่งหลายคนเนาะก็ให้ความสนใจนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นพี่สาวสุดที่รักของน้องเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันเนาะว่าวันนี้น้องไปที่โดมนะครับน้องไปที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครูหมอนอิงจะติดตามไปหรือเปล่านะทุกคนเนาะซึ่งหลายคนก็ เข้าไปถามแล้วก็ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่จับจ้องนะครับไม่ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับอยู่ข้างกายน้องเนี่ยคนก็สงสัยเนาะยิ่งในช่วงน้องเนี่ยได้พักผ่อนเนาะประมาณ7วันเนาะช่วงนั้นก็คือโอ้โหคนเข้าไปถามหาคุณครูหมอนอิงเยอะมากๆว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยหายไปไหนนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นที่สนใจของประชาชนเป็นที่สนใจของเหล่าบรรดา FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับแล้วก็ล่าสุดนายช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยได้เข้าไปสัมภาษณ์เธอตอนที่เธอเนี่ยไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไปสัมภาษณ์ว่าครูหมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงนะครับยอดวิวโอ้โหทะลุแสนแล้วตอนนี้ครับทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้คนให้ความสนใจคุณครูหมอนอิงเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะไม่ว่าใครเนาะจะอยู่รอบข้างน้องอย่างพี่แองจี้เองช่างแต่งหน้าเองนะครับเรียกได้ว่าพี่แองจี้เนี่ยโพสต์ว่ารับงาน2วันในวันหยุดเนี่ยทุกคนกลายเป็นว่าคนเนี่ยเข้าไปถามว่าเอ้าไม่ได้แต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วหรอนะครับทุกคนถือได้ว่าเนาะ แฟนคลับของน้องต้องยอมรับจริงๆว่ามันทั่วประเทศแล้วก็หลากหลายหลากหลายหลากหลายวัยหลากหลายเพศเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่างพ่อพันแม่นะครับมาติดตามน้องเนี่ยเราก็ เรียกได้ว่าแฟนคลับน้องคือเยอะจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้อุ้มข่าวกระแสเนาะก็เอาเรื่องราวของผู้ติดตามของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับทราบกันว่าตอนนี้โอ้โหยอดผู้ติดตามของคุณครูหมอนอิงเนี่ยถล่มทลายมากๆแล้วก็เรียกได้ว่านะครับเป็นใครที่อยู่ใกล้น้องเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าใครที่อยู่ใกล้น้องหรือใครที่ทำอะไรให้น้องเนี่ยครับทุกคนก็ถือว่าตอนนี้คนให้ความสนใจมากๆแล้วก็กลายเป็นที่จับจ้องไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรต่างๆไม่ว่าจะทำอะไรเนาะแฟนคลับก็โฟกัสแล้วก็ เป็นที่จับจ้องนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยแฟนคลับเนี่ยอยากให้อยู่กับน้องข้างกายกับน้องตลอด24ชั่วโมงนะเราเข้าใจนะแฟนคลับ FC หลายคนที่เป็นแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยคือเขารักน้องจริงๆเนี่ยเขาแบบว่าอยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆน้องเนาะอยู่ใกล้ๆน้องจริงๆแล้วก็ไม่ห่างหายไปไหนนะเป็นแบบประมาณว่าคลั่งรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่า นะครับในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับแฟนคลับของครูหมอนอิงเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเนาะจากคนที่ติดตามน้องนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็ไปติดตามคุณครูหมอนอิงด้วยนะครับทุกคนซึ่งครูหมอนอิงเนี่ยจะเป็นคนที่ห่วงใยน้องเสมอแล้วก็ติดตามอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่ใกล้ชิดเสมอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หลายคนเข้าไปติดตามเธอตอนนี้ก็คือยอดผู้ติดตามทาง Facebook ส่วนตัวตอนนี้ก็คือใกล้ทะลุแสนแล้วนะครับนะใกล้ทะลุแสนแล้วจริงๆแล้วก็วันเกิดของคุณครูหมอนอิงเนี่ยนะครับคือครูหมอนอิงเนี่ยจะบอกได้ว่าเป็นคนที่เจียมเนื้อเจียมตัวเนาะทุกคนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบคืออยู่ในจุดของตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองนะครับหน้าที่ของตัวเองแค่ไหนนะครับครูหมอนอิงก็จะทำประมาณนั้นแล้วก็ไม่แบบว่าคือไม่อยากเด่นอยากดังอ่ะครับทุกคนเนาะอย่างเช่นวันเกิดของครูหมอนอิงเนี่ยแทบจะไม่บอกใครเลยนะจนน้องอุ๋งอิงเนี่ยได้ไปสอบถามว่าทำไมพี่หมอนอิงเนี่ยไม่โพสต์เลยจนหนูเนี่ยแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเป็นวันเกิดของพี่หมอนอิงนะครับจนน้องอุ๋งอิงเนี่ยได้ไปถามคุณครูหมอนอิงว่า ทำไมไม่โพสต์เลยทำไมไม่นู่นนี่นั่นเลยนะครับ ซึ่งครูหมอนอิงก็ให้เหตุผลว่าไม่อยากให้ใครมาลำบาก เดี๋ยวก็จะซื้อของขวัญมาให้นู่นนี่นั่นนะครับ คือพอ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยเห็นโมเมนต์นี้ครูหมอนอิงแล้ว รู้จักนิสัยใจคอเธอแล้วเนี่ยก็โอ้โหรักเธอมากยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าไปติดตามเข้าไป support คุณครูหมอนอิงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้ ดังใหญ่แล้วนะครูหมอนอิงเนี่ยดังไปคู่ๆกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเลยนะครับด้วยความที่เสมอต้นเสมอปลายเนาะด้วยความที่ดูแลน้องแบบใกล้ชิด ดูแลน้องอย่างดีนะครับแฟนคลับก็เลยให้ความสนใจแล้วก็ตอนนี้ถือได้ว่า เห็นอุ๋งอิงที่ไหนก็ต้องเจอครูหมอนอิงที่นั่นนะครับแล้วก็คนเนี่ยรู้จักคุณครูหมอนอิง วงกว้างมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาพี่เอมมี่เองเนาะพี่เอมมี่ก็ยังรู้จัก แล้วก็ชื่นชมคุณครูหมอนอิงในความน่ารักในความน่าเอ็นดูของคุณครูหมอนอิงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าไม่ว่าจะขยับเขยื้อนไปไหน คนก็ให้ความสนใจนะ ครูหมอนอิงไปซักผ้า คนก็ให้ความสนใจ ครูหมอนอิงลา หมายถึงว่าปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้อยู่กับอุ๋งอิงเนี่ยคนก็ให้ความสนใจ คุณครูหมอนอิงพูดถึงบริษัทหนึ่งขนส่งหนึ่งคนก็ให้ความสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสของอุ๋งอิงเนี่ยแรง ไม่ว่าใครจะอยู่ใกล้ ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้กับน้องเนี่ยทุกคนก็เป็นจุดสนใจกันหมดนะครับตอนนี้ก็ถือได้ว่าดีใจกับคุณครูหมอนอิงด้วย ก็ถือได้ว่าโด่งดังแล้วเนาะนะตอนนี้คือไปไหนไม่มีใครไม่รู้จักนะคุณครูหมอนอิงเนี่ยดังไปพร้อมๆกับน้องเลยก็ว่าได้สำหรับคุณครูหมอนอิงนะตอนนี้ทุกช่องทางเลยก็คือทะลุแสน แล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็กำลังจะทะลุแสนแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามครูหมอนอิงเนาะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ตอนนี้ทุกช่องทางเลยทุกแพลตฟอร์มเลยก็ทะยานคือแบบ ทะยานสูงเยอะมากๆอ่ะครูหมอนอิงนะครับเนื่องจากว่าเนาะอยู่ใกล้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมากๆนั่นเองครับทุกคน ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับครูหมอนอิงเรียกได้ว่าดังใหญ่แล้วเนาะตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสพาดหัวข่าวไว้แบบนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนอุ้มอิ้มเนาะก็คือดูคลิปอุ้มอิ้มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ